เห็นแต่หน้าบักเตอร์
ดมตดกูซะไว้ละบอกเตอร์มึงมาปุ๊บนี่ โอ้ยลุกเลยว่ะ ตดบักห้านี่ เอาดาบก็เห็น เอาเอากันจริงนะเว้ยมันตีกันจริงนะเว้ย
อ่า
กรรมการบอกไม่โป้หูไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้กรรมการไม่รู้ไม่ชี้ ครับ เราคนกลับบ้าน วันนี้คนมาอาบน้ำวะ แล้วแล้วเราก็ เออ ไปไร ไปไร เอาบักฮาเตอไปแนวไหนมันนอนกินที
อันนี้ครั้งแรกของลอย ที่แบบได้ออกจากบ้านอะไรเงี้ย
ใช่ ครั้งแรก แต่ละตัวก็ครั้งแรกร้อย เอาบักซีเดอร์ไหม เออดูบักซีเดอร์ดิ เดี๋ยวให้ดูบักซีเดอร์นะ ซีเดอร์ เวลาวันนี้ลุกนะเสียทีนะซีเดอร์ อ่า มึงลุกมึงเสียทีแถบซีเดอร์ เอ้ยซุยมีอารมณ์กัดกัน ลอยเอาอะไร แบบว่า
ทำไมเสียง
ลอยดู ลอยดูรถ สบายใจ สองตัวนี้ก็กัดกันนะครับ นี่ยังอาบน้ำไหมเนี่ยอาบน้ำไม่ได้ขึ้นรถได้ อ่าใช่ได้พี่ไม่ไล่แกล้ง พี่ไม่ไล่แกล้งผมช่วยด้วย พี่ไม่ไล่แกล้งผมช่วยด้วย บ่ายว่าสุยแกล้งกัน เออสมมานี่ตีกันเป็นหมาเลยวะ บักซีเด้อ เอาเอากันจริงนะเว้ยมันตีกันจริงนะเว้ย
อ่าอ่าอ่าแม่ตีนะ
เออ ลองตีดิ
อย่าทะเลาะกัน
นอนไปไรนอน
เอออย่าหาเรื่องพี่นะ
เธอไม่ได้หาเลยครับผมเลียใช่ครับ
เห็นไหม เห็นไหม
มันเลียเธอมันเลีย
เวลาฟังไหม ไอเตอร์ เออ
อันนี้โชเฟอร์นะโชเฟอร์ เออ มาฟังมาเฮากันในรถบ่ ฮะ ฮะ บักเตอร์
กวนเขา
สีเด้อ บอกไว้ไล่อย่าแกล้งกัน
ลอยบอกลอยกลัว
เนี่ยไปกัดขาไปอีกเอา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  เตอเศร้าเตอเนี่ยไปหยอกเขา เออเวลากูตีข้อมันกำข้อมันเนี่ยเออเอออ่าอ่าอ่า อย่านะอย่านะ อย่านะ ลอย ลอย ลอยเซวะ ลอย ลอยอยู่นี่
ไปหาง
ลอยอยู่นี่
ไปหางดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง
ลอยบอกว่า บ่สน
อู้กับลอยดูลอย
ลอยอู้ลอย ลอยอู้ ลอย อู้ลอยลอย อู้ลอย อู้ อู้กินข้าวยังลอยอู้
กินข้าวแล้วเจริญอาหาร
กินข้าวแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูใหม่ เออได้ไหมล่ะ ไรนอนเดี๋ยวไป หัวซาบักซีเด้อมัน เต็มแต่บักซีเด้อ
แป้งแต่น้องมัน
เดี๋ยวกลับบ้านไปมันกับไปไล่ขี้เกียจเลยจิ้งจกไล่จิ้งจก เอาแล้วเวลาแม่มันเข้าโค้งแล้ว พาไปดูพี่เสียมนะไปไล่ เดี๋ยวเติมมาสลบแล้ววะสลบ เติมมาสลบจริงๆเลย ไหนวะ เติมมาสลบอีหลีวะ เออ นี่ปลุกมัน สิตื่น แล้วมันตื่นแล้วมันนอนได้เป็นได้บ่กันนี่ เปิดแอร์นี่เสียมันอ่อนมาเสีย แอร์ทำนี้มันว่าเย็นนะมันขนมันยาวมันอ่อนเนี่ย เอาไปไล่ ไปไล่ไปไล่ไปไล่ เอา เต้มันสลบจริงเหรอ เฮ้ยโดนไปไล่ต่อยทีสลบไปโซ่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเต้แพ้น็อกแล้ววะ เฮ้ยบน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 ตีงเลยวะ กรรมการ กรรมการ กรรมการขึ้นสั่นเหรอกรรมการ กรรมการกรรมการปลุกบังกรรมการ กรรมการ กรรมการบอกว่าบ่ฮู้บ่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้กรรมการไม่รู้ไม่ชี้นะครับ กรรมการ กรรมการ โอ้กรรมการ เออแค่วอง เอ้ยกรรมการแค่วอง มวยคู่เอก กรรมการวางหาที่นอนให้แน่ ตอนนี้นอนในห้องสามตัวเกินอีก เด้อ เฮ้ย เต้นเป็นแล้วโศกนิ่งเลยวะ นี่
มันได้ที่นอนแล้วไงมันได้ใหญ่กว่าเพื่อนแล้วน่ะ
อ๋อ มันใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ
แกล้งหลับ
อ๋อเนียนเองก็ได้ที่นอนใหญ่กว่าเพื่อนเองก็แกล้งหลับเลย
อืม
ดูพี่ลอยดิ พี่ลอยมีขดตัวอย่างพี่ลอยอ่ะนอนทับไปเลยลอย อะไรก็ได้แล้ว
ไปโซนคิงนางนาง แง่งไหม
ใครเตอร์นะ เวลาทำไงเวลาเราไป
ก็เวลาไปนอนมันก็
เออ สบายประมาณมาสูนะ เฮ้ย เฮ้ยซุ่มหมาเฮ้ย ซุ่มหมา เอาละเวลาได้ที่แล้ว ดมตดกูซะไว้ละบอกเตอร์มึงมา นี่ โอ้ยลุกเลยว่ะ ตดบักห้านี่ เอาดาบก็ให้กูดม กูอยู่แล้ว มึงอย่ามาเตอะอย่าเตอะ อย่า อย่าขามาเตอะคอหรอก มันก็อ้วนเลยไอ้เตอะ
เป็นตดเหรอ
ตดอะไร
ไม่ร้ายไง
ผมแซวไอ้เตอร์เฉย โอ้โหแม่มันเข่าโค้งเลยเตอะ สุดยอดเลยว่ะ สีเด้อ สีเด้อมึงตื่นมายังสีเด้อ ฮะสีเด้อ สีเด้อบอกหอนขอลมแอร์แน่ เย็นเย็นสักทีหนึ่งสบายใจ ลอย ลอยก็ยัง อยู่หน้าเด้อ ลอยเลียแล้ว สีเด้อ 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 นี่ยิ้มละลา ไม่ชอบมีอะไร ไม่ชอบมีอะไรเราเวลาไปไหนเหรอ เวลา วะ เวลานอนแทนเรา สีเด้อมึงก็นอนลงมาสีเด้อมึง ลึกกันยังสีเด้อ อ๋อโกรธแล้วเนี่ย อ๋อเอามาซุกเอามาซุกอ๋อเอามาซุกอ๋อเอามาซุกวะทำอะไรมาซุกวะ มันซุกอะไร
ทางทางลง
มันสิลงชอบลงข้างล่างเลย แอร์เย็นดี สีเดิมไหม กลับไปไล่ขี้เกียจเลย เองกลับไปไล่จิ้งจกนะสีเดิม <laughs> ยิง ลอย สีเดอ คนกำลังนอนแซ่บๆมากวนทำไมนะครับพ่อ คนกำลังนอนแซ่บๆพาพาไปดูดูพี่แซมมาสิเด้อ นี่ครับหมาป่านะหมาป่าหมาป่านอนแล้วครับหมาป่าก็นอนแล้ว วันนี้ขนก็ฟูเลย วันนี้ได้นอนในห้องในรอบสองเดือนได้เลย โอ้โหแม่เองก็เบรกแล้วมาตัดหน้า เวลา เวลาลูกเวลา
ก็กะว่าจะให้นอนข้างนอก
เวลา
นอนข้างนอก
เวลา เจอกันสนุกเหมือนกัน ลอยทำอะไร ลอย
ลอยปีนไอ้นี่เหรอ
ลอยไม่ปีนลูกลอยไม่ปีน ลอย
อันนี้
ลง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 
ลองไว้เนี่ย
ลอยมันลง มันรำคาญเตอ ลอยรำคาญเตอลอยอย่าเปิดกระจกเองนะลูกเดี๋ยวจะโดดลงมานะลูก สงสารลอยวะ ลงมาลงมา ดู ดู
ลอยไม่มีที่อยู่เหรอ
น่าสงสาร
ลอย
ลงมาเนี่ยทับไปเตอร์เลย โอ้ยน่าสงสารคนที่เหลือ ไปบอกชาวตัวนี้มันนอน
ลอย
บักซีเดแล้วมึงสีออกมาอย่างบักซีเดฮะ
ไหนลอย
เอามันเข้าไปโซ่ออกมาสี่ขาแล้ว เอามันเข้าไป
มันจะไปหาคุณอ่ะ
ไป
ให้มันอยู่กับคุณไป
เออมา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 ซีเดมา เออหามึง เออเออหนักได้แล้วแบบมึงอ่ะ อ่าอ่า
ลอยนอนละไม่สน
อ้าเรียกนะ นอนลงนอนลง
อะ
นั่งลง บอกว่าให้มึงเตือนนั่งลง นั่งลง โอ้บักทางนี้ไหมดูดีป่ะ นั่งลง
ไปแล้วเด้อ
ไป ข้างหลังคุยกันเรียบร้อย
ข้างหลังโอเค
โอเค
ข้างหลังลอยนอนสบาย เห็นแต่หน้าบักเตอร์ รถติด
แต่ โอ้โหนึกว่ามันตัวเบาๆมันก็ไม่เบานะ
ทำไมมันเลนศูนย์จุดห้าไม่ได้อะ ไปละเรียบร้อย
เข็มขัดเตอร์เข็มขัด แล้วเข็มขัดเตอร์ อันตรายลูก ในหูเข็มขัดวะ เตอร์ ผมพอมึงเตอร์นะเขามุ่งเล่นด้วยเขาเนี่ย เขาเล่นเขาด้วยเออ สบายปันม้าไปน้อง
ทำตัวเล็กตัวน้อยอีกนะใส่หางกระดุกกระดิก
ไป ถึงบ้าน เอาอย่ามานั่งข้างหน้า